ขอขอบคุณทีมงานที่สหายแล้วก็ FC ทุกคน ที่มามอบโอกาสให้ยายพร ยายพรแก เวลาฝนตกฝนลงแกสีบ่ค่อยมีหมองอยู่ ขอบคุณหลายๆที่มาเฮ็ดให้เรา ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณ เชิญพ่อค่ะ
เดี๋ยว
ขอขอบคุณ ทีมงานสี่สหายทั้งหลายด้วยครับ
เออบ่ดีบ่ดี
มองทางหุ่นมองหน้าจอ
ซอยเหลือผู้ยากไร้
เออ ยายบอล
รักใจเว้ย
โอ้ยว้าวแนวใดนอน
เป็นว่าเยอะ บ่เยอะแยะไปด้วย
ครับ ผมใน ตัวแทนผู้อยู่เบื้องหลังฉะนั้นขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่มอบ ทุนและทุนทรัพย์ที่ให้ทีมซีสหายเป็นสะพานบุญ ไปมอบโอกาส ผู้ที่อยากไร้
ยาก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  ยากยากไม่ยากเลย
ฉะนั้นก็
ยาย
ขอให้ซีสหาย ทำเป็นสะพานบุญ
ครับผม
จงมีความสุขความเจริญ ไปทางไหนก็ให้มีคนรัก
ครับ
ฉะนั้นก็ ผมอยู่เบื้องหลังขอฝาก ทีมซีสหายด้วยทาง ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย ช่วยดูคลิปและ
ดูโฆษณา
ด้วย
เพื่อเป็นรายได้
เพื่อ โอกาสข้างหน้า
ครับผม
ทีมซีสหายจะได้กลับมาช่วยเหลือ คนที่ไม่มีโอกาสอีกครั้ง
ครับผม
ฉะนั้นก็ผมขอขอบคุณ ทุก ท่านที่สนับสนุนทีมซีสหายและผู้ใหญ่ใจดีต่างๆครับ
ครับผมสาธุครับ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ
ครับผมครับ
มอบบ้านยายพรเลยแล้วกัน
ครับโอเค
ได้ ได้ รับบ้าน
ยายพรยกเอาไปเลย
ยกไปเลย
มารับแม่บ้านนี้เจ้านะ
วันนี้เด้อวันนี้เด้อ
เอาไปเลย
ยายพรยกเอาเลยนะคะ
จับเอาเลย
ยายพร ตอน
เจ้า
สินจะลุดเลยยายพร
ขอเจ้ามาเนี่ยเจ้าเห็นยังเห็นรถมาเนี่ย
ยายพร วันนี้
ครับผม
เลิกงามยามดีตอนแรกให้มานอนเลย ทำขึ้นที่บ้านและมือนี้ก็มืองาม
ผู้ที่อยาก ผู้ที่อยากไร
ผมจะไปซื้อ
อยากไรโอ้ยสวยไปเนี่ยกูสุดยอดเลย
แกบ่เคยมีเงินเด้แก
สีเสื้อ สีเสื้อสาด
ครับ
มันให้เรา
ใช่
เอาแต่ละคน
ก็ครับมาร่วมความยินดีพร้อมกันครับผม FC ทั่วโลกนะครับผม ทุกท่านมีส่วนร่วมนะครับในครั้งนี้นะครับผม เราจะ มอบความสุขให้คุณยายพรพร้อมๆกันนะครับ ทุกท่านเป็นมีส่วนร่วมในครั้งนี้นะครับผม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ ให้ทำงานต่อไปทำความดีให้กับสังคมต่อไปครับ ก็ทีมงานสีสหายเห็นจุดนี้ก็หายเหนื่อยครับหายเหนื่อยเลยนะครับ ผมหายเหนื่อยนะครับ แล้วก็ดีใจอย่างมากมายนะครับ ก็ให้ยายพรใช้บ้านหลังนี้อย่างมีความสุขต่อไปนะครับ ผม ก็เป็นน้ำใจจากทีมสีสหายแล้วก็ FC ทั่วโลกนะครับ ผม แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีครับที่มอบให้กับคุณยายพร
ยายพรนั่งก่อน
เฮายาดอกเฮา
ขอบคุณแม่ๆนะคะ
ครับผมโอเคครับนะครับก็เดี๋ยวชม <laughs> โอเคครับผมวินาทีสำคัญก็ผ่านไปแล้วนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่ทำให้มีวันนี้เกิดขึ้นนะครับผม เป็นความรู้สึกความภาคภูมิใจอย่างมากมายนะครับผมพวกผมได้ทำงานผมก็หายเหนื่อยนะครับหายเหนื่อยนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับผมครับคลิปนี้จบเพียงนี้ครับผมรอคุณอาใดสวัสดีครับ